เหตุการณ์ระเบิดถังแอมโมเนียที่โรงน้ำแข็งเจริญทรัพย์มสิบบ้านทรัพย์เจริญตศรีสำราญอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานีได้สร้างความเสียหายและความกลัวให้กับชาวบ้านและผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างหนักการระเบิดนี้เกิดขึ้นในบริเวณที่อุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบสี่ องศาเป็นปัจจัยที่ช่วยกระตุ้นให้ถังแอมโมเนียระเบิดออกมา โดยทำให้สารแอมโมเนียรั่วไหลออกมาในพื้นที่รัศมีกว้างถึง สองพัน สามพัน เมตรและกระจายกลิ่นฟุ้งทั่ววงกว้างทำให้ชาวบ้านแสบตาและจมูกอย่างมาก โดยส่งผลให้พื้นที่ตลาดสดเทศบาลนางัวเสียหายหนัก เนื่องจากการแตกต่างที่เกิดขึ้น หลังจากเหตุการณ์ระเบิดนี้เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ด้านการช่วยเหลือต่างพร้อมรีบตอบสนองเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและบริเวณที่ได้รับผลกระทบอย่างรวดเร็วการแจ้งประชาสัมพันธ์จากพตตออ่างจักรพรรดิวิจิตรไทยผู้กำกับสภ.น้ำโสมเป็นตัวช่วยในการเตือนภัยและเร่งให้ประชาชนที่อยู่ใกล้กับพื้นที่เกิดเหตุอพยพออกมาก่อนเพื่อป้องกันอันตรายจากสารแอมโมเนียที่รั่วไหลออกมาและแนะนำให้ผู้ได้รับสารแอมโมเนียรีบอาบน้ำแล้วไปพบแพทย์ทันทีเพื่อการรักษาที่เหมาะสม การใช้น้ำแข็งคลุมรอยรั่วของถังเป็นกลไกที่ช่วยลดการระบาดของสารแอมโมเนียออกมา โดยการรักษาความเย็นนี้ช่วยให้สารที่รั่วไหลมีการระงับและลดน้อยลงซึ่งเป็นมาตรการที่สำคัญในการจัดการสถานการณ์เหตุระเบิดนี้ อย่างไรก็ตามการสืบค้นสาเหตุของเหตุการณ์ระเบิดนี้ยังคงอยู่ในระหว่างการตรวจสอบแต่มีการคาดเดาว่าสภาวะอากาศที่ร้อนจัดเป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจมีส่วนเสนอชะตากรรมในเหตุการณ์นี้ โดยในวันเดียวกันกับเหตุการณ์ระเบิดนี้อุณหภูมิของอากาศในพื้นที่อำเภอน้ำโสมได้ถึงระดับ สี่สิบสี่ องศาซึ่งอาจส่งผลกระตุ้นให้ถังแอมโมเนียระเบิดได้เป็นเหตุที่คาดเดาได้ เหตุการณ์นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเกี่ยวกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในการจัดเก็บ และการใช้งานสารเคมีที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งจำเป็นต้องมีการดูแลและป้องกันอย่างเข้มงวดในการจัดการเพื่อป้องกันอันตรายและความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต